เออเอกเอ้ยวันนี้ลูกวันนี้
พี่เอกพี่เอก
เออพี่เอก เออแล้วมาตอนนี้ไม่รู้ว่างานเขาเริ่มกี่โมงกี่ยามแล้วฮะ แล้วเพิ่งจะมา
เพิ่งเสร็จธุระ
โอ้เพิ่งเสร็จธุระ เออว่าไปเอาเอกสรพงษ์ชาตรี
ครับ
พระเอกมาก็เจอกัน ว่าไป
พระเอกตลอดกาลของเรา
ไหนๆมาแล้วขอสัก2,000ลง
แหม เจอหน้าขอ
ขออย่างเดียวละงานนี้ไม่มีปัญหาช่วงนี้ช็อตเลย ช่วงนี้ช็อตมากเลย
ถ้าเกิดพ่อช็อตพวกผมก็ไม่แล้วพ่อ
ว่าไป
พ่อ
อะไร
วันนี้ผมมีผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองเราท่านหนึ่ง
เออดีดีดี
ท่านเพิ่งเดินทางมาถึง
เออ
ท่านรู้ว่าวันนี้เป็นวันเกิดของปาริศลือชา
เออ
ท่านผู้ใหญ่ท่านนี้ก็เลยอยากเดินทางมาอวยพรให้หน่อย
เป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพ
ใหญ่กว่า
โอ้
ใหญ่กว่าผู้ว่า
ใหญ่อีก
เชิญ
ท่านนี้เป็นผู้นำครับที่มีบุคลิกการพูดการจาที่ไม่มีใครเหมือน และก็ไม่เหมือนใคร ท่านผู้นี้กล้าพูดจาผงผางตรงไปตรงมา วันนี้ได้เสียสละเวลามาร่วมงานด้วยนะครับขอกราบเรียนเชิญท่านพลเอกประยุทธ์นายกคนปัจจุบันครับผม
นายกนายกนายก
ถ่ายรูป
โอ้โห ออกมาแม่งเหมือนกับกูอีก
ใช่หรือเปล่าใช่หรอ
ถ่ายรูปไว้จะได้ติดคุกพร้อมกันนะถ่ายไว้
เดี๋ยวเช็คให้ไม่ใช่ตัวจริงตัวปลอม
เออ
เช็คไม่ยาก
ทำไงเช็ค
ท่านครับลองชี้ครับ ยิ้มนี้ ยักคิ้วหน่อย ยอมรับว่าเหมือนมาก
เหมือนท่านประยุทธ์
เหมือนจะเข้าคุกทั้งคณะครับผม ไหนๆท่านมาไล่พูดอะไรสักนิดเต็มที่ครับ พ่อเจอกันทักกันหน่อย
เออไม่ถูกกันเว้ย
เฮ้ย ถูกกัน
เออถูกเออวันนี้วันนี้
วันนี้พ่อวันนี้
ดีมากเออจะดุมากลูกนะเออใจเย็นลูกอย่าอารมณ์ร้อนมาก
เต็มที่ท่านพูดแล้ว
สวัสดีพี่น้องประชาชนที่รักและเคารพ ทุกท่านสบายดีใช่ไหมฮะสบายดีนะ นี่การอะไร
วันเกิดของป่าลิศลือชา
ลิศอยู่ไหนลิศ
นี่เป็นเพื่อนเลย ป่าลิศ
กูนายกอ่ะ
รู้มึงนายกแต่มึงนายกเสริมเจิ้น
อะไรว่าเสียเชิญ
ของปลอมไง นี่ป่าลิศอยู่นี่มาพร้อมพี่เอก
มาเลย
นี่ก็จองตัวไว้แล้ววันที่17 เมษา
ทำอะไร
ที่วัดสีคิ้วอ่ะ
อ๋อพี่เอกบอกว่า
โอเค ก็ยินดีด้วยนะครับก็ขอให้ อวยพรให้ นั่งไปที่เวลาตลกเล่นอ่ะ
ไม่ได้ว่าแล้วตอนนี้กำลัง
มึงนี่ดุไม่เลือกสถานที่เนาะ
นี่
โอ้โห สุดยอดเลย พี่เอกก็